สำหรับ tutorial ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองหัดนะครับ สร้างเอฟเฟกต์ให้กับภาพถ่ายนะครับ ให้มันเหมือนกับ งานออกแบบโฆษณาอะไรประมาณนั้นนะครับ เช่น รูปนี้นะครับ เราจะสร้างเอฟเฟกต์ให้ภาพให้เป็นลักษณะ จะมีควันออกลอยออกมาจากตัวในแบบลักษณะดังรูปนี้นะครับผม วิธีไม่ยากนะครับ เดี๋ยว เรา ไปลองทำกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ เมื่อเรา มีรูปในแบบขึ้นมาแล้วนะฮะ ให้กดปุ่ม Ctrl J บนคีย์บอร์ดนะครับสำเนาภาพ นะใน layer ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้คลิกไปที่เมนูฟิลเตอร์ แล้วก็เลือกคำสั่ง Liquify นะครับ ใช้คีย์ลัดนะครับ Shift Ctrl X นะครับ ใช้คำสั่ง Liquify นะครับ จะได้ หน้าต่าง Liquify ขึ้นมาดังนี้นะครับ เลือกเครื่องมือนะครับ Forward Warp Tool และปรับนะครับ หัวแปรงให้ใหญ่ประมาณนะฮะ400 นะครับ ก็การควบคุมหัวแปรงก็บอใบไม้ลอลิงเหมือนกับปุ่มคีย์ลัดใน Photoshop ปกตินั่นเลยนะครับ จากนั้นนะเราจะ คลิก ดึงนะครับ ลากพื้นผิวของตัวในแบบเนี่ย นะให้ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยออกมาจากลำตัวนิดหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เราจะทำให้เป็น เกิดเป็น ควันลอยขึ้นมานะครับผม ใช้ Liquify ดึงดังรูปเนี่ยนะฮะตัวอย่างเนี่ยนะครับผม ดึงออกมาดึงออกมานะครับ โอเคนะครับ ลักษณะดังนี้นะ ลักษณะดังรูปนี้นะครับผม จากนั้นนะครับคลิก นะครับปุ่มโอเค รอสักครู่ ได้มาแล้วนะครับผม เราจะมาสร้างเอฟเฟกต์ให้กับ กลุ่มควันให้ลอยฟุ้งอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้คลิกที่ Add Layer Mask นะครับ ให้กับ Layer นี้ จากนั้นนะครับ กดปุ่ม Control แล้วก็ Backspace นะครับ เพื่อเทสีดำจากนะครับ Set Background Color ใส่สีดำเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่า ภาพใน layer ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะจะหายไป จะเหลือแค่ layer นะครับ จะแสดง layer ด้านล่างขึ้นมานะครับผม ทีนี้นะครับ คลิกที่เครื่องมือ Brush Tool นะฮะ ดังนั้นคลิกนะครับ หาลวดลายที่ เป็น ลาย smoke นะครับ ก็คือลายพวกกลุ่มควันนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ย สามารถนะครับพิมพ์หาได้ใน โหลดนะครับ เอามาใช้จาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็พิมพ์คำว่า smoke brush นะครับ smoke brush free อะไรพวกนี้นะฮะ ลองเอามาลองเล่นดูนะครับ ผมเลือก ลักษณะของกลุ่มควันลักษณะดังรูปนะครับ แต่ว่าผมจะปรับองศาของกลุ่มควันนี้นะฮะ โดยการคลิกที่องศาเนี่ยเลือก ขึ้นด้านบนนะครับผม จะได้ในตำแหน่งที่ผมต้องการแล้ว ทีนี้ ผมต้องการปรับ ขนาดของ ลาย กลุ่มควันเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะครับ กดลอลิงนะครับ ขยายหัวแปรง ทีนี้ ผมเลือกนะครับ หัวแปรงเป็น สีขาวนะครับ ด้านบนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปรับ opacity เป็น 100% นะครับผม จากนั้นผมคลิกแล้วนะฮะ นะครับ อาจจะปรับลดขนาดหัวแปรงลงนะฮะ จะได้ กลุ่มควันที่มีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ใหญ่เล็กก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ Ctrl Z นะครับ ทีนี้ผมจะกลับด้านกันบ้างนะครับ กลับด้านสีนะครับ ให้สีดำอยู่ด้านบนนะครับ คลิก Sweep นะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ จะเกิดเงาสีขาวขึ้นมานะครับผม ก็เงาเราก็จะได้ดูมีมิติที่ เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ต้องเยอะครับผม ว่าประมาณนี้ก็กำลังโอเค นะครับ หรือจะใช้คีย์ลัดนะครับสลับสีตรงนี้ก็ กดปุ่ม X นะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับ ผมต้องการเพิ่มนะครับความเข้มให้กับ ส่วนที่เป็นควันตรงนี้นะครับผมให้คลิกที่นะครับรูปในแบบนะครับที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ และใช้เครื่องมือ Burn Tool นะคลิก นะไปที่กลุ่มควันนะครับ กลุ่มควันของเราก็จะเข้มขึ้นนะเน้นนะฮะเป็นการเน้นภาพให้สวยงามยิ่งขึ้น นะฮะ นะฮะไม่ยากนะครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากละก็ ลองเอา นะครับรูปนะ ฟอนต์เฟิร์นอะไรพวกนี้มาตกแต่งนะครับให้ดูเป็นงาน โปสเตอร์ดีไซน์อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ